แกคิดว่าจะล้มข้าได้นะ ข้าคือแบงค์
มาครับกับ deck แบงค์ผู้พิชิต ถ้าอยากเล่นต้องมีการ์ดสำคัญอะไรบ้างมาดูกัน คือผมเปิดได้จากแพ็ค บี ที ศูนย์หก แล้วจู่ๆเสียงนี้ก็ขึ้นมา
เธอเพิ่งเริ่มเกมใหม่จงอย่าเลือกด้วยสมอง แต่จงเลือกตัวที่เจ้าชอบ
ซึ่งมันเหมือนตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมาก เลยตัดสินใจว่าจะเล่นไอตัวนี้มาละกัน อย่างแรกเรามาทำความรู้จักกันก่อนกับแบงค์ผู้พิชิต Only One cost เจ็ดความสามารถต่อเนื่องได้รับความสามารถตามอวตารแบงค์ในนรกที่ชื่อไม่ซ้ำกัน ตามจำนวนก็จะมีดังนี้ อันดับแรกต้องรวบรวมแบงค์ก่อนก็หาได้จาก เอส ดี ศูนย์หนึ่ง เอส ดี ศูนย์สอง เอส ดี ศูนย์สาม เอส ดี ศูนย์สี่ เอส ดี ศูนย์ห้า เอส ดี ศูนย์หก เอส ดี ศูนย์เจ็ด บี ที ศูนย์หนึ่ง บี ที ศูนย์สอง บี ที ศูนย์สาม บี ที ศูนย์สี่ บี ที ศูนย์ห้า และ บี ที ศูนย์เจ็ด ทั้งหมดตอนนี้ก็มี สิบสาม ตัว อยู่ไปทั่ว อันนี้เสริมแม่แบงค์ อูดคุณแม่ และ key หลักของเรา สภาแบงค์ จาก บี ที ศูนย์หก ที่จะทำให้แบงค์ cost ลด หนึ่ง และ gem ไร้สี ตัวอย่าง combo ที่ หนึ่ง combo เกมเร็ว ใช้ land magic สภาแบงค์ทำให้แบงค์บนมือ cost ลดหนึ่งกลายเป็นว่าพวกนี้จะเป็น cost ศูนย์และลงได้หมดเลย แล้วก็ตี อันที่ สอง combo หาตัวใหญ่ ใช้แม่แบงค์ gem ม่วงจ่าย cost ให้อูดเมื่อใช้จ่ายจะสอดแนมได้ หนึ่ง ใบ ส่วนอูดคุณแม่ cost สี่พอดี อัญเชิญมาเซ่นไหว้ตัวเอง ส่งลงนรกธรณีสูบ สาม ใบ แต่ผมลืมนะ จะสามารถหาแบงค์ใน deck ใบไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ Only One แต่ตัวที่จะใหญ่ที่สุดก็เป็นแบงค์อัศวิน เนี่ยใหญ่สุดใน deck ละ Power หก ใส่การ์ดสวมใส่ก็เอาลงยากแล้ว สุดท้ายไม้ตายเรียกผู้พิชิต ใช้ความสามารถจากสภาแบงค์ลด cost แบงค์บนมือ หรือใช้แบงค์ที่ cost ศูนย์เพื่อลงให้ครบ สี่ ตัวบนสนาม และส่ง สี่ ใบนั้นลงนรก เพื่ออัญเชิญแบงค์ผู้พิชิตจากในนรกลงสนาม เพราะแบงค์แต่ละตัว gem น้อย อัญเชิญแบบนี้ง่ายกว่า นี่นะ ตรงการ์ดมันมีเทคบอกอยู่ว่าเรียกจากนรกด้วยวิธีนี้ได้ และก็ใช้ความสามารถตามชื่อที่มีในนรกเลย เก่งนะมีเอฟเฟกต์ตัวอื่นอีกเยอะเลย ลองหาเล่นดู